หยุดก่อนชาวราศีตุล สัปดาห์นี้ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวคุณ เดินเข้าสู่ตำแหน่งราชาโชค เตรียมตัวรับทรัพย์หรือของใหญ่แบบส้มหล่น แต่เตือนไว้ก่อนนะคะว่า มีดาวบาปเคราะห์จ้องขัดลาภอยู่ ถ้าคุณไม่แก้เคล็ดจุดนี้ ลาภที่กำลังจะพุ่งเข้าหาอาจกลายเป็นศูนย์ทันที อยากรู้ว่าต้องทำยังไง ฟังให้จบนะคะ สำหรับช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ชาวลัคนาราศีตุล ดวงโชคลาภพุ่งแรงมากค่ะ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน หรือของขวัญล้ำค่าจากคนรักหรือหุ้นส่วน การงานที่ติดขัดจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แบบไม่คาดฝัน แต่ข้อควรระวังคือ ดาวเสาร์ที่เล็งดวงชะตา อาจทำให้คุณเครียดเรื่องบริวาร หรือคนรอบข้างที่คอยจุกจิก แนะนำให้ทำบุญด้วยของที่เป็นคู่ เพื่อแก้เคล็ด แล้วความราบรื่นจะกลับมาหาคุณแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคำแนะนำดีๆ ในการรับมือกับดวงชะตา และถ้าคุณอยากเจาะลึกแบบละเอียดกว่านี้ สามารถไปฟังคลิปเต็ม ดูดวงรายสัปดาห์ ได้ที่ช่อง YouTube แอดลัคนาสายแข็งนะคะ ขอให้ทุกท่านก้าวผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ไปได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอบคุณค่ะ